สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นในเอเชียรวมถึงตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เปิดมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย <coughs> ก็เจอแรงขายอยู่แทบตลอดทางอยู่เหมือนกันจนสุดท้ายเนี่ยไปปิดในแดนลบ แต่ก็ปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อย สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถดัชนีหลักทั้งสามเนี่ยไม่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในแต่ละตลาด มาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า สามร้อย จุดนะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้โอเคอยู่เหมือนกันนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นดัชนีหลักดัชนีเดียวที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยจริงๆนะครับลบไปแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ จุดหรือลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเนื่องจากพวกหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมีการปรับตัวกันอย่างผสมผสานนะครับส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปัจจัยบวกนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะฮะโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า สามร้อย จุดเนี่ยมันมาจาก ความคาดหวังในเชิงบวกนะครับต่อวัคซีนเนี่ยมันยังมีเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับโดยเขามองว่า ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดมันยังไม่ดีหรอกนะครับแต่วัคซีนน่ะมันน่าจะมีแล้วแน่ๆนะครับประสิทธิภาพดีด้วยนะครับทำให้เขามองภาพ ahead ไปในปีหน้าเนี่ยว่าเศรษฐกิจนะครับน่าจะมีการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาส่งผลบวกต่อตลาดนะครับคือเป็นเรื่องของข่าวที่ว่าคุณเจเน็ต เยเลนนะครับที่เป็นอดีตประธาน เฟดนะฮะหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยน่าจะได้เป็นผู้รับเลือกเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังคนใหม่นะครับใน คณะบริหารของคุณโจไบเดนนะครับ ก็เนื่องจากว่าคุณเจเน็ต เยเลนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ รีแลกซ์นะครับในเรื่องนโยบายการเงินต่างๆตลาดก็เลยมองภาพบวกนะครับสุดท้ายนะครับเอ่อเป็นปัจจัยของเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไอตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการนะครับที่สำรวจโดย Markit ปรากฏว่าก็ขยายตัวได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ทั้งคู่นะครับมันเลยยังส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐได้อยู่นะครับ สำหรับพวกหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับโดย Exxon Mobil หรือว่า Chevron เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นสายการบินนะฮะ American Airlines นี่บวกได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าหุ้นห้างอะไรอย่างนี้ Macy's นะฮะก็บวกได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Walt Disney ก็บวกได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันบวกกันได้ค่อนข้างดีนะครับสถาบันเอ่อสถาบันการเงินก็บวกดีอยู่เหมือนกันนะครับโดย American Express ก็บวกได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ พี Morgan ก็บวกได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นเทคโนโลยีนะครับตัวใหญ่ๆก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะฮะอย่าง Apple ก็ลบ สามเปอร์เซ็นต์ Microsoft ลบนิดหน่อยนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Zoom Video ก็ลบไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเริ่มกันที่ดัชนีตลาดหุ้นจีนก่อนนะฮะ ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยบวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากบวกดีแล้วนะครับบวกเป็นวันที่สี่ติดต่อกัน ดัชนีเนี่ยยังสามารถทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยานะครับแล้วก็มาปิดที่ระดับเหนือ ห้าพัน จุดได้สำเร็จอีกด้วยนะครับโดยปิดไปที่ ห้าพันห้า จุดนะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบกว่าห้าปี ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาจากสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งนะฮะนักลงทุนเนี่ยคาดหวังถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับทั้งในประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกนะครับจึงส่งผลให้พวกหุ้นในกลุ่มวัฏจักรนะฮะแล้วก็กลุ่มอย่างกลุ่มพวกน้ำมันแล้วก็ยานยนต์พวกเนี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับอีกอันนึงเนี่ยมาจากกระแสเงินลงทุนนะครับจากนักลงทุนต่างชาตินะครับที่ยังไหลเข้าตลาดหุ้นเอเชียนะฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยตลาดหุ้นจีนเมื่อวานเนี่ยมีการซื้อสุทธิที่สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณหลิวเหอนะฮะนายกของจีนเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนนะครับโดยว่ารัฐบาลจีนนะครับมีความอดทนเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับประเด็นในเรื่องที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย พวกหุ้นกู้หรือต่างๆเนี่ยมันผิดนัดชำระหนี้นะครับโดยเขาบอกว่าจีนเนี่ยมีความอดทนเท่ากับศูนย์เลยนะฮะสำหรับบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับนะครับและส่งผลให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเออรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้นะจริงจังนะครับมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดนะครับก็น่าจะทำให้ปัญหานี้นะฮะมันไม่ลุกลามนะครับ ถัดมานะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการและควบคุมหลักทรัพย์นะครับของจีนนะฮะกำลังจะมีการหารือกับหน่วยงาน ด้านกำกับหลักทรัพย์ของประเทศสหรัฐนะครับโดยเร็วที่สุดนะฮะ ประเด็นที่เขาจะหารือกันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนการที่จะดำเนินการตรวจสอบร่วมกันนะครับต่อบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ ก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอะไรจริงนะครับมันก็น่าจะทำให้ภาพที่แบบที่นักลงทุนกังวลว่าแบบ บริษัทจีนอาจจะถูกแบบถอดถอนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐแล้วต้องถูกไล่กลับมาจดในฮ่องกงกันทั้งหมดหรืออะไรเงี้ย ความเสี่ยงเรื่องนี้มันก็ลดลงไปนะครับ ถัดมานะครับตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะฮะดัชนี คอสปีบวกได้ถึง หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกได้ว่าดีมากนะครับแล้วก็มาปิดที่ระดับ สองพันหกร้อยสอง จุดนะครับใกล้กับจุดสูงสุด เดิมที่เคยทำไว้นะที่ สองพันหกร้อยเจ็ด จุดในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด นะครับไอตัว สองพันหกร้อยเจ็ด จุดนี้คือจุดสูงสุดตลอดกาลนะครับถ้าสมมติทำลายสถิติได้เนี่ยก็จะเกิดสถิติใหม่ขึ้นมานะครับ จริงๆนะครับเกาหลีใต้เนี่ยมันยังมีปัจจัยกดดันอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดระลอกใหม่เนี่ยมันยังค่อนข้างแรงนะครับซึ่งส่งผลให้รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยต้องประกาศเพิ่มระดับนโยบาย Social Distancing เนี่ย มาเป็นระดับที่สองนะครับในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะเริ่มใช้นโยบายไอ้ Social Distancing ที่มันเข้มข้นขึ้นเนี่ยในวันอังคารนี้นะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยก็เหมือนจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปพอสมควรนะฮะโดยตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับโดยได้รับปัจจัยบวกมาจากสองประเด็นหลักๆนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดสองบริษัทนะครับอย่าง Samsung Electronics แล้วก็ เอส เค Hynix เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เรียกได้ว่าในระดับค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าความกังวลในเรื่องการแพร่ระบาดนะฮะกลับมาอีกครั้งเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับซึ่งจะทำให้ความต้องการของ Memory Chip เนี่ยที่จะเอาไปใช้ในพวก Data Center พวก Cloud Computing อะไรพวกนี้นะครับ ความต้องการน่าจะยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ต่อให้ไม่มีเรื่องเรื่องโควิดนะฮะเขาก็มองว่า เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะครับแต่พฤติกรรมคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับมีการมาใช้งานแบบพวก Cloud Computing ใช้ Data Center อะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับมันก็ยอดขายก็น่าจะยังดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ พวกหุ้นอย่าง Samsung Electronics เนี่ยบวกได้ถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ เอส เค Hynix ก็บวกได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หุ้นสองตัวนี้บวกดีขนาดนี้เนี่ย index ก็ไปเยอะแล้วนะครับเพราะสองตัวบริษัทนี้มันใหญ่มากนะครับ อีกประเด็นนึงนะครับมาจากหุ้นในกลุ่ม Healthcare นะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับจากความกังวลในเรื่องการแพร่ระบาดนักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อสุทธิสูงถึงแปดร้อยแปดสิบสี่ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการซื้อสุทธิติดต่อกันเป็นวันที่สิบสามนะครับเรียกได้ว่ากระแสเงินลงทุนจากต่างนักลงทุนต่างชาตินะครับยังไหลเข้าตลาดหุ้นเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่อง ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของบริษัทสตาร์ทอัพนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ ทำระบบการลงทุนอัตโนมัตินะฮะผ่าน เอ ไอ หรือที่เรียกกันว่า Robo Advisor นะครับโดยในเกาหลีใต้เนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้ามาให้บริษัทเหล่านี้เนี่ย นำไปบริหารนะครับสูง ถึงหนึ่งล้านล้านวอนเลยทีเดียวหรือประมาณแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเหรียญในช่วงปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเงินเข้ามาปีเดียวเนี่ยก็หลายหมื่นล้านบาทอยู่เหมือนกันนะครับโดยมีปัจจัยสนับสนุนมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยาวนานนะครับส่งผลให้ความนิยม ในการลงทุนเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเขาอยู่บ้านกันอะไรกันมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยทำน้อยลงนะครับเขาก็มาสนใจเรื่องการลงทุนกันมากขึ้นนะครับโดยตัวเลขบัญชีลูกค้า Robo Advisor นะครับเพิ่มขึ้นจาก เก้าพันเก้าร้อย รายนะฮะในช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นถึง หกหมื่นหก พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะ เพิ่มขึ้นมาแบบประมาณแบบ เรียกได้ว่า ห้าถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการลงทุนแบบผ่าน Robo Advisor เนี่ยได้รับความนิยมสูงขึ้นมากนะครับ เนื่องจากมีปัจจัยสนับสนุนมาจากค่าใช้จ่ายที่มันถูกลงนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพหรือว่าความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับตลาดหุ้นเอเชียก็ขอเล่าให้ฟังสองตลาดละกันนะครับมาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับโดยดัชนี Stoxx หกร้อยนะครับปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด จุดหรือประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตลาดก็โดนเทขายตลอดทางเลยนะฮะแล้วก็มาเจอกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับอย่างตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ นะครับทั้งภาคบริการและภาคการผลิตนะฮะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Markit Composite พี เอ็ม ไอ ของกลุ่มยูโรโซนเนี่ย มันหดตัวค่อนข้างแรงนะครับมาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง จุดนะครับ จากเดือนเดือนก่อนหน้าเนี่ยที่มันยังอยู่ที่ห้าสิบจุดอยู่เลยนะครับปัจจัยที่เข้ามากดดันทำให้ไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจมันหดตัวลงค่อนข้างแรงเนี่ย มาจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่เริ่มรุนแรงตั้งแต่เดือนตุลาคมละนะครับส่งผลมาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเลยทำให้ตัวเลขในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยหดตัวค่อนข้างแรงนะครับ ก็การแพร่ระบาดที่มันรุนแรงเนี่ยส่งผลให้รัฐบาลต่างๆนะครับต้องดำเนินนโยบายมินิล็อกดาวน์นะครับหรือบางประเทศเนี่ย ก็ล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบไปเลยนะครับมันเลยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยหดตัวลงไปค่อนข้างมากโดยเฉพาะธุรกิจภาคบริการนะครับภาคบริการนี่หดตัวแรงนะครับมันเลยส่งผลให้ภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยหดตัวลงมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพวกหุ้นในกลุ่ม สถาบันการเงินปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะอย่าง Deutsche Bank ก็บวกได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ กว่า UniCredit ของอิตาลีก็บวกได้ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นน้ำมันก็บวกได้ดีเช่นกันนะครับอย่าง Shell นี่ก็บวกขึ้นมาได้ถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในยุโรปนะครับก็คือเรื่องของเอ่อเขามีการประกาศไอ้ตัวประสิทธิภาพของวัคซีนที่ทางมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและก็บริษัท แอสตราเซเนกาเนี่ยพัฒนาร่วมกันนะครับโดยมันเป็นผล เขาเรียกว่าผลวิเคราะห์ระหว่างกาลละกันนะครับโดยตัวเลขเนี่ยเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นการทดลองระยะที่สามแล้วเนี่ยตัวเลขจะเพิ่มขึ้นมาได้ขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้นนะครับเจ็ดสิบเนี่ยมันตัวเลขมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเมื่อเทียบกับ ของทางโมเดอร์นาหรือว่าทาง เรียกไฟเซอร์นะครับกับไบออนเทคนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นตัวเลขที่โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขที่ไม่ค่อยดีนี้นะฮะมันเลยส่งผลให้หุ้น แอสตราเซเนกาเนี่ยปรับตัวลดลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคืนที่ผ่านมา ราคาทองคำนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงอีกครั้งนะครับข่าวด้านบวกเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยยังคงกดดันราคาทองคำนะครับโดยราคาทองคำเนี่ยปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ปรับตัวลดลงไปถึง หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับโดยเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบสี่เดือนนะครับโดยมีปัจจัยกดดันมาจากข่าวผลการทดลองวัคซีนนะครับที่มีออกมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ความคาดหวังต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะฮะ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับโดย เซ็ต Index เนี่ยบวกขึ้นมาถึง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า จุดหรือ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีโรงไฟฟ้าสื่อสารธนาคารและโรงพยาบาลปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ากลุ่มพวกอสังหาริมทรัพย์และอาหารบางหลักทรัพย์เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับโดยปตท.เนี่ยบวกได้ถึง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปตท.สผ.ก็บวกได้ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นใหญ่ๆบวกดีกันทั้งนั้นเลยนะครับปัจจัยหลักเนี่ยมาจากเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาตินะครับที่มันยังไหลเข้าตลาดหุ้นไทยต่อเนื่อง นะฮะโดยล่าสุดเนี่ยก็มีการซื้อสุทธิเข้ามาสูงถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมาเลยส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะมาดูกันนะครับว่าจะไปผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้อีกครั้งไหมนะครับก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมให้อีกครั้งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งนะฮะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่าสามร้อยจุด จากความคาดหวังในเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยที่เป็นอดีตประธานเฟดนะครับเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคลังคนใหม่นะครับส่วนดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับจากแรงขายในหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ถัดมานะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เอ่อปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับจากแรงขายของหุ้นในกลุ่ม Healthcare และเทคโนโลยีนะครับรวมถึงปัจจัยจากตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างดัชนีราคา ผู้เอ่อดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับทั้งภาคการผลิตและภาคบริการโดยเฉพาะภาคบริการนะครับหดตัวลงมาค่อนข้างแรง สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับกระแสเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังไหลเข้าตลาดหุ้นเอเชียอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ